Mission สำหรับคนโสด หรือคนมีคู่ เอ๊ะ หรือคนมีคู่แต่คู่ไม่อยู่ เอ๊ะ
ซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์ฉันรวมใจสนุกกันทุก
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากรุ๊ป
โพท่าค่ะโพท่าโพท่า
A กรุ๊ป A
ปิดไฟนิดนึง เออ มาดูรูปมาดูรูป
โอ้โห กรุ๊ป A ค่ะ
คะ
แล้ว
ถ่ายรูปอยู่
เปิดก่อนได้ไหม
เดี๋ยวก่อนไงรอก่อนรอก่อนได้ไหม
ไม่เปิด ไม่เปิดด้วยกัน
รอก่อนได้ไหมขอแป๊บเดียว อ่ะมา
อ้าว สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากรุ๊ป A ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่ช็อกโกแลตวิวค่ะ เป็นร้านอาหารย่านถนนประเสริฐมนูกิจนะคะ ที่ตกแต่งน่ารักกุ๊กกิ๊ก cute ๆมากเลย ถ้าใครสนใจมาถ่ายรูปมาทานอาหารแนะนำนะคะ เป็นอีกสถานที่ที่น่าสนใจมากๆ
ก็วันเนี้ย เราแต่งแบบสีชมพูฟุ้งฟิ้งน่ารักน่ารักกันมา
ไม่บอกหรอกว่าทำไม
แต่อยากบอกอะ
อ่ะ
เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ก็วันนี้เป็นธีมวาเลนไท
อ๋อ
น์
ซุปเปอร์วาเลนไทน์
ซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกันทุกทุกคนซุปเปอร์วาเลน
Mission สำหรับคนโสด หรือคนมีคู่ เอ๊ะ หรือคนมีคู่แต่คู่ไม่อยู่ เอ๊ะ ยังไงวะ เอาเป็นว่าเราจะมี 9 ไอเดีย 9 trick ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้แชร์รูปภาพแบบสวยๆ ถ่ายรูปภาพสวยๆ ไปอวดเพื่อนในวันวาเลนไทน์กันค่ะ ซึ่ง 9 ท่าเนี้ยมันน่าสนใจยังไง ก็คือไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคู่หรือคู่อยู่ไกลคู่ไม่อยู่อยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
เราก็มีไอเดียในการถ่ายที่แบบว่ามาคนเดียวแต่เหมือน
อืม
เก๋ๆไม่เหมือนใคร
ใช
มีใครมาด้วยอะจงไอจีแชร์เฟซอะไรอย่างงี้ให้เพื่อนๆอิจฉาเล่นๆพร้อมค่ะ
่ เออ เนอะไปพร้อมยัง พร้อมแล้วไปกันเลย
เริ่ม
เริ่มค่ะ
ท่าแรก
ใช่ก็ท่าแรกจะเป็นท่าแบบ
มันขออะไรสักอย่าง
อ้อนๆแบบ
มือนี้ดิ
ขอมือเธอหน่อยอะไรอย่างงี
ไว้คอยกระชับไม่ใช่
้
คนที่เป็นแบบก็คือ
ใช่ก็จะให้ฟางเป็นแบบไออ้อนเออหวานหวานท่านี้ต้องให้เขาไป
ขอมือ
ลองไปดูว่า
ไปดูกัน ตอนนี้เราก็กำลังหาสถานที่ถ่ายท่าที่2นะคะ นั่นก็คือท่า ประหนึ่งว่าถ่ายรูปแฟนแล้วแฟนก็ถ่ายรูปเรา เอ๊ะยังไงยังไง เดี๋ยวรอดูรอดู
นี่น้องจ๊ะจ๋าเขาหวานมาก
ใช่
นานๆจะได้เห็นเนาะ
เหมือน บังคับน้องจ๊ะจ๋าให้ใส่สีชมพู
เขาไม่เคยใส่สีอื่นเลย
นอกจากสี
เขียว
นั่นไงคะ
โยนกล้อง แต่ที่นี่แบบแอเรียกว้างนะ
กว้างมาก
คือคนเยอะนะ จะบอกว่าตอนเข้ามาจอดรถอะ รถเยอะมาก ตั้งแต่ข้างหน้าถึงข้างใน แต่เดินเข้ามาคือ เอ้ย มันไม่ได้แน่นนะ
ต่อไปเป็นท่าที่3
เป็นของน้องตั๊ก
ประมาณไหนทำท่าสิ
อย่า เข้ามา
น้องเขากำลังเลือกอยู่ ตรงไหนดีนะ ตรงไหนดีนะ ใช่ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนู้นดีกว่า ตรงนู้น ตรงนู้น
อันนี้คือ ทำอะไรอยู่คะ
ถ่ายรูปเพื่อนเก็บไว้ดูเล่น
ถ่ายรูปเพื่อนนะคะ ซึ่ง ภารกิจต่อไปของเพื่อนก็คือ
แอปว่ามีคนให้ดอกไม้ มาเป็นรถเลย
มาเป็นรถเลยนะคะ
ท่าที่
ท่าที่5เป็นท่าแบบไหนคะ ไหนลองดูสิคะ
เห็นเขาว่าเขาจะโชว์แหวน
ไปดูกัน
ท่าที่6อ่ะเป็นท่าหยิกแก้ม
เหมือนไหมอ่ะ
ก็คือหยิกแก้มตัวเอง
เพราะแบบ แต่ไม่ใช่ตักค่ะ
อ่ะลอง
จะเป็นคนที่มีแก้มเยอะที่สุด เนี่ย ได้แล้ว ได้แล้วหนึ่ง ไป
ต้องเหงาขนาดไหนทำท่าเนี้ย
ของตักต่อไปมัน5
ชาลาลาชาลาลา
ตาอ่อน
อ่อน หาตักไม่เจอ
นี่เข้ามาในนี้
ไปเลย
แล้วก็มองตา
อันนี้คือเราถ่าย mission อะไรอยู่คะ
เดี๋ยวทำให้ดูหน่อย
mission สุดท้ายปะเนี่ย
mission สุดท้ายใช่
เออ ก็คือป้อนข้าว
ป้อนข้าว อ้าปากและตายิ้ม
อ่ะปากและตายิ้ม
เย้ สุดท้ายก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับ mission ของเราในวันนี้ที่จะทำให้เพื่อนๆนะคะ เอาไปเป็นแบบอย่างในการถ่ายรูปสำหรับวันวาเลนไทน์สำหรับทั้งคนโสด
ถ่ายรูป
แล้วก็คนไม่โสดก็ได้
เป็นไอเดียดีๆน่ารักน่ารักก็เดี๋ยวเราจะลงรูปทั้งหมดของเราวันนี้ในเพจ
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจด้วยนะคะ
ในเพจอะไรเอ่ย
Facebook Group A
ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ
ใช่กดกระดิ่งให้ด้วยนะ สำหรับคลิปต่อไปเราจะทำอะไรอย่าลืมติดตามเดือนมีนานะคะ
ใช่
Happy Valentine Day นะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขกับคนรัก หรือว่าใครที่โสดอยู่ก็ขอให้เจอคนที่ถูกใจเร็วๆนะคะ
เย
บ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบ้ าย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ไปกันเถอะ bye Happy birthday to you Happy birthday to you ตึงตึง Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เค้กสวยหรือเปล่า
สวย ขอให้ Group A มีคนติดตามเยอะๆนะคะ
โอ้โหน่ารักไหนดูสิ